สวัสดีครับ ในคลิปนี้เราจะมาทำความรู้จักกับโปรแกรมที่มีชื่อว่า iTunes หรือเพื่อนๆบางคนอาจจะเรียกชื่อว่าเป็น iTunes นะครับ iTunes เป็นโปรแกรมที่ใช้ดูหนัง ฟังเพลง โหลดแอป แล้วก็ใช้ซิงค์ข้อมูลลง iPhone iPod iPad iTunes เป็นโปรแกรมจากค่าย Apple สามารถดาวน์โหลดมาใช้ได้ฟรีทั้งระบบปฏิบัติการ Windows และก็ Mac โอ เอส วิธีการดาวน์โหลดโปรแกรม iTunes เพื่อนๆสามารถเข้าไปดาวน์โหลดได้ฟรีใน กูเกิล ดอท คอม ในช่องค้นหาให้เพื่อนๆพิมพ์คำว่าดาวน์โหลด iTunes ถ้าใช้เป็น Windows ก็อาจจะเพิ่มคำว่า for Windows หรือถ้าใช้เป็น Mac ก็เพิ่มคำว่า for Mac นะครับ ใน Google นะครับจะมีลิงก์ให้เราดาวน์โหลดเยอะแยะมากมายเลย หรือถ้าเพื่อนๆใช้เป็น Windows เจ็ด หกสิบสี่ บิตเหมือนผมนะครับ เพื่อนๆสามารถ Copy ลิงก์ดาวน์โหลดในคำอธิบายใต้คลิป แล้วนำมาวางไว้ในช่อง address bar ด้านบน Copy ลิงก์ดาวน์โหลดนะครับ แล้วก็มาวางไว้บนช่อง address bar ด้านบน เสร็จแล้วเพื่อนๆกด enter นะครับ จะขึ้นมาในหน้านี้ให้เพื่อนๆดูที่คำว่าดาวน์โหลดฟรีสำหรับ Windows จะมีลูกศรชี้ลงนะครับ ให้เราทำการคลิกหนึ่งครั้ง จากนั้นจะมีคำว่ากำลังดาวน์โหลดแสดงขึ้นมา รอโปรแกรมโหลดจนเสร็จนะครับ โดยจะมีแถบแสดงการดาวน์โหลดแจ้งเตือนมาอยู่ตรงมุมซ้ายล่างนะครับผม เมื่อเพื่อนๆดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับ เพื่อนๆก็จะได้เป็นไฟล์ iTunes ตัว Setup หรือว่าไฟล์ตัวติดตั้งเป็นรูป iTunes อยู่ในกล่องนะครับ จากนั้นให้เพื่อนๆทำการติดตั้งโปรแกรมให้เรียบร้อย สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ยังติดตั้งโปรแกรมไม่เป็น สามารถดูคลิปของผมได้ เดี๋ยวผมจะขึ้น YouTube Card ไว้ให้นะครับ เมื่อเพื่อนๆติดตั้งโปรแกรมเสร็จเรียบร้อยนะครับ เพื่อนๆก็จะได้ iTunes ตัวเต็มที่พร้อมใช้งานแบบนี้นะครับ ตามรูป จากนั้นเราก็ทำการเปิดโปรแกรมขึ้นมา ในหน้าแรกของโปรแกรม iTunes นะครับ ตรงด้านบนมุมซ้ายนะครับ ตรงส่วนนี้ก็จะเป็นเมนูของโปรแกรม ถัดมานะครับ ตรงส่วนนี้ก็จะเป็นคลังเพลงนะครับ ซึ่งจะแยกออกมาเป็นหมวดหมู่ตามชื่อศิลปิน ตามอัลบั้ม ตามประเภทของเพลงนะครับผม ถัดมานะครับ ให้เพื่อนๆดูทางด้านขวามือ จะมีปุ่มค้นหาอยู่นะครับ เราสามารถค้นหาเพลงหนัง แอปพลิเคชัน หรือว่าริงโทนที่อยู่ในโปรแกรม iTunes นะครับ ถ้าเพื่อนๆต้องการเข้าถึงข้อมูลอย่างรวดเร็วก็สามารถใช้ปุ่มค้นหาได้เลยนะครับ ในคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับผม คลิปหน้านะครับ ผมจะสอนเพื่อนๆลงเพลงลงหนังในโปรแกรม iTunes เพื่อนๆอย่าลืมติดตามกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ ลาไปแล้ว สวัสดีครับ